สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครแอบเสียดายคุณอยู่ เขาเป็นใคร เขาคิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร เขาแอบเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ เขาเป็นใคร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณอยู่ เขาเป็นใคร ชนะมาร ดูเขา ใบนี้พูดถึงคุณธรรมนะ มีคุณธรรมนำทาง มีความ เหมือน เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจนะ คุณธรรมนำทาง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเขาแอบเสียดายคุณ แล้วเขาจะทำอย่างไร เหมือนเขาอยากจะเปิดเผย อยากบอก อยากจะต่อสู้อะ เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา เขามีคุณธรรม มีความสามารถ เขาสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ยื้อ เสียดายคุณ เนี่ย พลังงานนี้เหมือน ไม่คุณก็เขาไปจากกัน ยื้อคนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งต้องไป เขาแอบเสียดายคุณ เขาไปจากคุณ เขาก็เสียดายคุณอยู่ เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา หรือคุณไปจากเขา เขาก็เสียดายคุณ แต่ก็มีพลังงานต่อสู้อะ ไม่ยอมแพ้ ถึงจะเสียใจ คุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลห่าง อยู่ไกลอยู่ห่างมีความแตกต่าง ก็เขาว่าคุณกับเขาแตกต่างกัน ความรักที่มีความแตกต่าง คิดถึงคุณ ที่อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ตอนนี้ยังอยู่ในเขาวงกต แอบเสียดาย เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหานะ มีทางออกได้ ในความซับซ้อน ปัญหาซับซ้อนที่เกิดขึ้น มนต์ดำ เขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเขาจะเอาชนะใจคุณเนี่ย ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็จะว่าด้วยมนต์ ไม่ได้ด้วยมนต์ก็จะว่าด้วยคาถา มุ่งมั่นตั้งใจเอาชนะใจคุณ เพราะไปแรกมาเขาก็ต่อสู้ เขาไปจากคุณหรือคุณไปจากเขา แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ แล้วเขาจะทำอย่างไร นิ่ง แต่เขานิ่ง ยับยั้งชั่งใจ เสียดายคุณ แต่เขาไม่แสดงออก อยากพูด อยากบอกให้คุณรู้ นิ่ง ในความนิ่งนี้เขาไม่ยอมแพ้ ทนได้ด้วยกัน ไปห่าง แล้วก็เสียดายคุณ เขาว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีที่ใช่ที่พร้อมที่จะอดทนอยู่เคียงข้างเขา ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไร คุณพร้อมจะอยู่เคียงข้างเขาน่ะ ทนได้ไปกับเขา ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะดีจะร้าย ในทุกสถานการณ์คุณไม่ทอดทิ้งเขา แล้วเขาเสียดายคุณในความดีของคุณความอดทนของคุณ แต่ต้องไกลห่างเนี่ย ไปจากกัน คนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งต้องไปแล้วก็เสียดายอ่ะ สายเปย์ ดูเขาจะทุ่มเทความรักที่ดีให้คุณนะ เพราะ เพราะเป็นความเป็นคนที่มีความเปย์อ่ะ จะมาเปย์ความรัก ความเมื่อคุณรักเขา เขารักคุณ แล้วแต่ละคนละท่านที่เขามีที่จะมาเปย์คุณได้น่ะ พร้อมที่จะหยิบยื่นดีๆให้คุณเปย์ให้คุณ ในความแตกต่างอยู่ด้วยกันได้ ขอมั่นหมาย เขาแอบเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ แล้วเขาจะมาขอความรัก อยากพัฒนาความรักไปกับคุณ แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเนี่ย ที่อยู่ในเขาวงกตเขาว่ามี มีทางออกได้เพียงแต่ใช้เวลาก่อน รอเวลาใช้เวลา สรุป เขาแอบเสียดายคุณ มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณ แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา รักในโลกเสมือนอยู่ไกลอยู่ห่าง เหมือนอยู่ในความฝัน หวังปรารถนาจะมีคุณอยู่เคียงข้าง ใต้สำรับเป็นความเศร้า ใกล้หมดเวลา แอบเสียดายนะ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ พันธนาการด้วยปัญหาแต่ต้องจากไกลห่าง แล้วเขา เขาแอบเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ เป็นพลังงานที่ไปจากกันแล้ว ความแตกต่างอยู่ในอุปสรรคปัญหา แล้วเขาก็นิ่ง แล้วสถานการณ์นี้นิ่ง ยับยั้งชั่งใจ อยากพูดอยากบอกให้คุณรู้มากๆ ว่าเขารักคุณเสียดายคุณ ขอความรัก อยากพัฒนาความรักไปกับคุณ แต่เขา เขาหวัง ถ้ามองดูตัวเขาแล้ว เขาเสียดาย เขาอยากพัฒนาความรัก แต่นิ่งก่อนในตอนนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไร ไม่ว่าคุณไปจากเขาหรือเขาไปจากคุณพลังงานสลับกันได้ มีความแตกต่าง เนี่ย ใน ในความรักนี้ เหมือนอยู่ในเขาวงกตเนี่ย มีทางออกในความรักนี้มีทางออกได้เมื่อเขาใช้เวลาก่อนเนี่ย ในเขาวงกตออกจากเขาวงกตออกจากอุปสรรคปัญหามีมีทางออกใช้เวลาแล้วเขาจะมาขอมั่นหมายขอความรักบอกให้คุณรู้ตอนนี้เขานิ่ง ยับยั้งชั่งใจอดทนเพราะยังอยู่ในโลกเสมือน นะเขาเขาจะมาเปย์อะสายเปย์มอบความรักที่ดีให้คุณ ที่คุณมอบความรักที่ดีให้เขาเขาจะมาทุ่มเทให้คุณเพราะคุณทนเขาว่าคุณคือคนที่จะทนได้กับเขาและเขาพร้อมที่จะทนกับคุณน่ะทนได้ด้วยกันน่ะอดทนไปด้วยกัน ไม่ไกลไม่ห่างกันแล้ว เพราะนี้ไปไปจากกัน คนหนึ่งเสียใจคนหนึ่งต้องไปแล้วเขาต้องการอะมาเป็นคู่ของคุณทนไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะในความแตกต่าง อยู่ด้วยกันได้ มีความสุขที่มีคุณอยู่เคียงข้าง แล้วเรามาดูว่า เนี่ยเขาไม่ยอมแพ้เขาจะมาขอความรักขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน เรามาดูความคิดเขาอีก เขาจะทำอย่างไร กับอุปสรรคปัญหาอีก เขาคิดอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเองปิดกั้น หัวใจเขาไม่มีใครปิดกั้นทุกคนมีแต่คุณไม่สนใจใคร แต่ความรักนี้พร้อมที่จะพังได้ตลอดเวลา ดูดูเขาเหมือนเนี่ยปราสาททรายอะ ความพังเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณอะ เล่ห์เสน่หาณตอนนี้ แอบเสียดายคุณรักคุณเขาอยากผูกมัดคุณไว้กับเขาเพราะเขาว่า เนี่ยเขาหลงเสน่ห์คุณอะ แล้วเขาจะทำใจละลายแล้วในตอนนี้เขาเขาก็อยากให้คุณใจอ่อนกับเขารักเขาเหมือนที่เขารักคุณ ใจอ่อน เขาอะใจละลายใจอ่อน แค่คนรู้จัก แอบเสียดายคุณแต่นิ่งแล้วยังทำอะไรไม่ได้ความรักที่ผ่านไปผ่านมา เขาอยากให้คุณเลือกเขาเพราะเขาเลือกคุณในตอนนี้เขาเลือกคุณ มีทางให้เลือกเขาเลือกเพราะเขาไม่มีใคร แต่ความรักนี้พร้อมที่จะพังได้ตลอดเวลา แล้วเขาจะทำอย่างไรอีกเขาแอบเสียดายคุณ อืมซ้ำใบเดิม เขาเลือกคุณแอบเสียดายคุณรักคุณ มีดีจึงไม่ง้อใครเขาว่าคุณหล่อคุณสวยคุณมีเสน่ห์มีคนมาให้รักให้เลือกมากมายกลัวคุณไม่เลือกเขา แล้วเขาเป็นคนที่ เหมือน มีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบมากมายอ่ะเขาไม่เคยง้อใครเขาจะง้อคุณ เขาเลือกคุณเขาจะง้อคุณ หัวใจว่างเปล่า รอให้คุณมาเติมเต็มหัวใจเขาหัวใจเขาไม่มีใคร หลงเสน่ห์คุณ ในสายตาเขามีแต่คุณ แล้วใจเขาละลายแล้ว ละเลงไฟ เขาเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟ แต่เขาก็จะยอมเป็นแมงเม่า เขาต้องการแต่งงานกับคุณ วิวาพาฝัน คุณคือคู่ของเขา เขาจะแต่งงาน เขาแอบเสียดายคุณ แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ เขาจะเอาชนะใจคุณ แล้วเรามาดูความรักของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณ แต่เขานิ่ง เขาไม่ยอมแพ้ ความรักของคุณ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ไปแลกมา ท้าวทัตตรสดีอะ ฟุกฟุกเหตุการณ์ดีๆ ความสุขความสำเร็จสมหวังเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะพบรักแบบคาดไม่ถึง หรือคุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง คนที่เขาแอบเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ หรือคุณคิดว่าเขาไม่รักคุณแล้ว ไม่สนใจคุณแล้ว แต่เขาเสียดายคุณ เขาจะกลับมาหาแบบคาดไม่ถึง คุณคาดไม่ถึง เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบคาดไม่ถึง ความสุขความประสบผลสำเร็จสมหวังแบบคาดไม่ถึง แต่จะมากน้อยดีร้ายเพียงไรขึ้นอยู่กับคุณ แล้วแต่ละคนละท่านที่เผชิญกับอุปสรรคปัญหาที่พร้อมต่อสู้เนี่ยที่ผ่านมาจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องราวดีๆ พระนารายณ์ทรงสุบรรณ คู่เป็นคู่กัน ไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งไกลห่าง แล้วก็กลับมาเป็นคู่กัน หรืออีกอย่างไพ่บอกว่าให้คุณลดทิฐิลดความคาดหวังลง แล้วคุณจะสำเร็จสมหวัง ทุกอย่างสมหวังแบบคาดไม่ถึงเนี่ย มีความรัก เป็นคู่แต่อ่อนไหวกับชะตากรรมในความรักนี้หนุมานกับนางเบญจกาย ความสำเร็จที่รวดเร็วจะเกิดขึ้นกับคุณแบบรวดเร็ว แบบคาดไม่ถึง ไก่ทองปราบชาละวัน แต่ความความรักนี้เหมือนต้องใช้สตินะ พินิจพิจารณาให้รอบคอบ ยับยั้งยั้งคิดนะ เพราะมีการแข่งขันต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหา หรือมีคนที่เขามาต่อสู้แข่งขันเอาชนะใจคุณ หรือในความรักนี้คุณน่ะต้องต้องแข่งขันแย่งชิง เอาชนะใจคนรัก เอาชนะใจตัวเอง เพราะไก่ทองอ่ะขัดแย้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องวุ่นวาย ทะเลาะเบาะแว้งอยู่ที่คุณเองวุ่นวายใจ แล้วอย่างไรความรู้สึกของคุณอ่ะดู หรืออีกอย่างคุณพร้อมที่จะต่อสู้การต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคนรัก พระลาพระอสุรินราหู ความรักที่ค่อยๆคิดค่อยแก้ไขยับยั้งยั้งคิดแล้วสามารถก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ แต่คุณก็คิดคิดเรื่องความรักแต่ต้องใช้ความรอบคอบหนุมาน ใช้เหตุและผล เทพพระบุตรยุติธรรม ความยุติธรรมหรือคุณคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ รอคอยคนที่ใช่หรือความรักของคุณน่ะ ในอยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจอ่ะ ในเรื่องความรักมีคนที่เขาแอบเสียดายคุณ ใต้สำรับอืมที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แต่ไพ่บอกว่า คุณอะ จะสมหวังเนี่ยแบบคาดไม่ถึงเพราะคุณจะมีคู่พบคู่คนรักความพัดพรากความไกลความห่างแต่ก็จะมาเป็นคู่อะ ไม่ว่าคุณจะเป็นอย่างไร จะพบคู่แบบคาดไม่ถึงสมหวังแบบคาดไม่ถึงไพ่ไพ่จะย้ำซ้ำแต่ด้วยด้วยตัวคุณเองอะจะคิดตัดสินใจเรื่องความรักแล้วคุณใช้เหตุผลให้รอบคอบเหมือนไพ่บอกว่า มองรอบข้างด้วยความเที่ยงตรงเป็นธรรม จะคิดจะตัดสินใจจะพูดจะทำอะไรในเรื่องความรักหรือคุณต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วจะสมหวังแบบรวดเร็วหรือเรื่องอีกอย่างความรักคุณอะ ยังมีการเผชิญอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้แก้ไข เหมือนเหมือนมีการขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ในการพูดคิดจะทำอะไรต้องรอบคอบแต่คุณจะสำเร็จสมหวังแบบคาดไม่ถึง อยู่ที่คุณนะเพราะก็ย้อนมาใบแรกว่าจะเพราะคุณอะที่ผ่านมาปัจจุบันเนี่ยเผชิญอุปสรรคปัญหาความรัก ความขัดแย้งความแข่งขัน แย่งชิงความ ต้องต่อสู้เอาชนะอุปสรรคมากมาย แล้วอย่างไรแล้วคุณจะได้รับความยุติธรรมหรือคุณต้องคิดตัดสินใจด้วยความเป็นธรรมยุติธรรม อืมอยู่ที่คุณเนี่ยพระแม่นางกวัก มีคนที่เขาเรียกหาคุณแล้วคุณเลือกคุณตัดสินใจว่าคุณจะรักจะเลือกใครแล้วคุณจะได้รับความ ด้วยโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความรักความเสน่หาเนี่ย จากคนจากมีคนรักคุณอะ ทุ่มเทความรักอะเหมือนสายเปย์อะพระพระแม่นางกวักมาเปย์ทุ่มเทความรักที่ดีให้คุณ มาเปย์คุณ แต่จะมากน้อยอยู่ที่บุญกรรมการกระทำเป็นคู่ของคุณอะ จะพบจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง คุณจะสมหวัง เพราะเพราะไพ่ก็จะย้ำซ้ำอันนี้อยู่ที่คุณเลือกคุณคิดคุณตัดสินใจนี่ก็คุณเรียกเลือกคนรัก ในการตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวมั่นคงมั่นใจหรือรักนี้ ต้องเหมือนต้องใช้เวลาปรับทัศนคติในความคิด ให้แน่ใจให้มั่นใจ แล้วคุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร คุณจะสมหวังแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับคุณ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขสิบหกหมายเลขสิบแปดหมายเลขยี่สิบห้าหมายเลขสามสิบสามหมายเลขแปดหมายเลขสามสิบสองหมายเลขสิบเอ็ดหมายเลขยี่สิบเก้า หรือไม่ก็เกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคมหรือไม่ก็เกิด ไม่มีวันเดือนปี มีแต่ ราศีตุล เกิดเดือนตุลาคม แต่อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจความรัก มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณแล้วเรามาดู ความรักของคนที่เขาแอบเสียดายคุณอยู่ ความรักเขาเป็นอย่างไรเขาจะทำอย่างไร อืม ใบแรกมา ทศกัณฐ์ออกรบดูเขาวุ่นวายใจมากเสียดายต้องการความสำเร็จที่รวดเร็ววุ่นวายใจด้วยความดื้อรั้นความผิดพลาดความ เสียใจเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย ความพลัดพราก ความทุกข์ถูกทำร้ายจิตใจในตอนนี้วุ่นวายใจอะทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ออกรบ แต่เขา พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคแต่ในอุปสรรคนี้ ด้วยด้วยความรอบคอบตัวเขาเนี่ย ผิดคิดผิดตัดสินใจผิดพลาดด้วยตัวเขาเอง เราจะเป็นอย่างไร อ่าห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรักเขารักคุณเสียดายคุณเขาเขาอยู่ในห้วงแห่งความฝันอย่างเนี่ยการเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่สดใสสวยงามมีฝันหวังปรารถนา ที่จะมีคุณอยู่เคียงข้างอ่ะเป็นคู่กับคุณ เทพบุตรยุติธรรม เขาต้องการความยุติธรรมนำความยุติธรรมมาให้คุณ คาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ เนี่ยเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองแล้วเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี รักคุณแบบรวดเร็วตกหลุมรักรวดเร็วทุ่มเทความรักให้คุณ แล้วเขาปรับปรุงตัวเขาอะ แอบเสียดายเขารู้หัวใจเข้าใจแล้วแต่ก็ยังติดบ่วง พานบุญจับนางมโนรายังทำอะไรไม่ได้ติดบ่วงรักตกหลุมรัก แล้วเขาไปจากคุณไม่ได้รักคุณอะติดบ่วงรักของคุณ คู่กับไพ่ของคุณได้ไพ่ราหู อยู่ที่คุณ เรื่องความรักต้องรอบคอบคิดตัดสินใจ คุณสามารถก้าวข้ามอุปสรรคไปได้คุณกับเขา เขาติดบ่วงรัก วุ่นวายใจมากพระเพลิงหึงหวงห่วง วุ่นวายใจ รักนี้ต้องใช้อันนี้ก็วุ่นวายใจรักที่ต้องใช้ความรอบคอบ ใจเย็นๆเหมือนเขาเขาจะนิ่งละใจเย็นละค่อยคิดค่อยแก้ไข ใจร้อนวู่วามไม่ทำให้อะไรดีขึ้น เหมือนที่ผ่านมาเขาใจร้อนวู่วามบุ่มบาม ฮะเทพสุข ห้วงแห่งความรัก ความสุข ตกหลุมรักคุณ อันนี้ก็กามเทพ แต่ด้วยเขามีความเฉลียวฉลาด สามารถหาเหตุผลที่ดีแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ความสุขความสำเร็จสมหวัง เพราะอยู่ที่ตัวเขาเองเนี่ย เขาแอบเสียดายคุณ แล้วเขาก็จะไม่ยอมแพ้ เพราะเขารัก เขารู้ เข้าใจแล้ว เขารักคุณนะติดบ่วงรักคุณ แต่ณตอนนี้ยังมีอุปสรรคปัญหารักใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ แล้วเขาใช้เวลามาแล้ว แล้วเขารู้แล้ว แต่สำหรับพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี รักคุณ เขาก็ไม่ยอมแพ้ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขสิบ หมายเลขหก หมายเลขหนึ่ง หมายเลขยี่สิบแปด หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบหก หมายเลขสามสิบ หรือไม่ก็เกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม หรือไม่ก็เกิดปีชวด หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดปีละกา เขาแอบเสียดายคุณ เขารู้เข้าใจแล้วว่าเขารักคุณ เขารักคุณมากตอนนี้ ห้วงแห่งความรัก แต่เขากำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาทั้งหึงหวงห่วง แล้วเรามาดูว่า เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ดูเขานิ่งๆ เขาจะทำอย่างไรอีก แอบเสียดายคุณอยู่ แอบส่องแอบมองคุณ หรือไม่คุณก็แอบส่องแอบมองเขาอยู่เหมือนกันเนี่ยเขารักคุณ มีคุณรักยืนยาวอ่ะ จะแต่งงานกับคุณ มีคุณเป็นคู่ ว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาอยากมีคุณอยู่เคียงข้างไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เร่งด่วน รีบ อยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ แต่ต้องการให้ความรักนี้สำเร็จรวดเร็วอ่ะ เสริมสวยแล้วเขาปรับปรุงตัวเขาเองเพื่อคุณ มองให้ลึกลงไป เหมือนเขาพร้อมที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาเนี่ย เรื่องราวที่ผ่านมาว่าเขาเป็นอย่างไรผิดอย่างไร เขาจะปรับปรุงตัวเขาเองใหม่เพื่อความมั่นคงในอนาคต แต่เขาก็ยังทุกข์วิตกกังวลว่าจะทำอย่างไรเนี่ยพอใบนี้ก็ดูเศร้าๆ ส่องมองคุณอยู่ แตกร้าว ความรักที่พังที่เจ็บ ยุติธรรมเนี่ยมีความยุติธรรม เขาจะนำความยุติธรรมมาให้คุณ ไพ่ไพ่ขึ้นพลังของความยุติธรรมอะ แต่ช่างนะแอบรักคุณ เสียดายคุณ นำความยุติธรรมมาให้คุณ ต้องการความยุติธรรม นำความยุติธรรม เขารักคุณ แอบส่องแอบมองคุณ แล้วจะสมหวัง เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้แต่ต้องใช้เวลา เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ เพราะความรักคุณจะสมหวัง พบรักความรักแบบคาดไม่ถึง แต่ทุกอย่างอยู่ที่คุณ แล้วความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณ ความดีของคุณ คุณดีกับเขา ห่วงใยเขา รักคุณ ความรักบอกคุณว่า ความบังเอิญ ความสัมพันธ์คู่ได้รับพรด้วยช่วงเวลาที่น่าทึ่งของความไม่สอดคล้องกัน เนี่ย แล้วคุณจะสมหวังแบบพบเจอความรักแบบ เหมือนบังเอิญ แต่ก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญ เป็นคู่ เพราะได้รับพร แล้วคุณจะพบช่วงเวลาที่น่าทึ่งที่คาดไม่ถึง รักดีๆเข้ามา เขาแอบเสียดายคุณ ไม่คิดว่าเขาจะรักคุณ จะกลับมาหาคุณ จะรักคุณเสียดายคุณอะแบบคาดไม่ถึง เนี่ย ใต้สำรับก็พูดถึงหยินหยาง เป็นคู่กัน คุณกับเขามีอะไรที่คล้ายๆกัน เป็นคู่ คุณรักเขา เขารักคุณ แล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที มีคนที่เขาแอบเสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ เขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณ แบบคุณคาดไม่ถึง คุณคาดไม่ถึง พบรักแบบคาดไม่ถึง ไม่มีอะไรผิดพลาด กามเทพบอกเชื่อในกระบวนการนี้ การเชื่อมต่อนั้นถูกกำหนดเวลาเป็นอย่างดีแล้ว ถูกกำหนดเวลาไว้แล้ว เป็นอย่างดีแล้ว แล้วจะสมหวังเมื่อถึงเวลาใช้เวลา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ